นี่เลยอ๋อโลกี surrender <laughs>
Yeah, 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 yeah. What's up, everyone? Welcome to D J Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys. Yeah และนี่ก็คือ episode นะครับผม LEGO Marvel สองพันยี่สิบสาม นะครับผม เปิดตัวปีใหม่กันด้วยชุดนี้เลยครับ สอง กล่องข้างหน้า จัดมาแค่ สอง เท่านั้นนะ ออกมาเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมนะ นานๆจะมีเลโก้ที่ปล่อยพร้อมกันทั่วโลกนะครับ แล้วเมืองไทยก็ได้วันเดียวกันเลยกับทั่วโลกประเทศอื่นนะ ก็ดีใจมากๆ แล้วเป็น Marvel ด้วยนะ มันมีเซตอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ หนึ่ง มกราคมเนี่ยปกติแล้วทุกปีเลยนะ ปีใหม่เลโก้จะปล่อยออกมาหลายชุดมากๆกันนะครับ ส่วนผมก็อย่างที่รู้นะ บ้า Marvel อยู่แล้วก็จัดแต่ Marvel มาก่อนนะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Marvel ว่ามีออกมากี่ชุดแล้วแน่นอนครับผมต่อ สอง ชุดนี้รีวิวให้ดูแน่ ชุดเล็กเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดต่อบน TikTok นะครับ แล้วก็กล่องใหญ่อันนี้จะไลฟ์สดต่อไปคุยไปทาง YouTube เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนครับว่ามันมีออกมากี่ชุดชุดไหนน่าสนใจบ้างครับสำหรับ Marvel ในปี สองพันยี่สิบสาม quarter ที่ หนึ่ง LEGO Marvel ที่ออกมาเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมทั้งหมดนะครับมี เจ็ด ชุดด้วยกัน เจ็ด กล่องนะครับ เยอะมากๆนะ แต่มีอันนึงที่ตอนแรกคิดว่าจะออกเหมือนกันแต่ไม่ได้ออกก็คือ Ant-Man and the Wasp Quantumania นะ หนังจะฉายเดือนหน้าแล้วกุมภาปกติก็น่าจะออกแล้วนะ น่าจะคงตามมาทีหลังเห็น ได้ข่าวว่ามีนะ อย่างน้อย หนึ่ง ชุดอะรอจัดอยู่เหมือนกันกับ Ant-Man เจ็ด กล่องที่ออกมานะครับผมที่ไม่ได้จัดมาอีก ห้า กล่องนะ สาม กล่องเล็กเลยเป็น mech นี่เลยครับ สาม ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าฮอกนะเป็น mech ตานอสเป็น mech แล้วก็เจ้า Rocket Raccoon เป็น mech นะครับฮอกนี่แอบงงๆนะทำไมต้องมี mech ด้วยตัวมันก็ใหญ่ตานอสก็เหมือนกันชอบ Raccoon Rocket มากมันเท่ดีนะ Raccoon มันตัวเล็กแล้วก็มี mech ขึ้นมาสัดส่วนมันสวยดี ราคาเนี่ยเจ้า Rocket กับตานอสเนี่ยมันอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่เจ้าฮอกเนี่ยอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถูกกว่าชิ้นส่วนก็ใกล้เคียงกันนะ อันนี้แอบงงอยู่ ต่อมาครับอีกหนึ่งชุดอันนี้ก็เท่ครับผมไม่ได้จัดมาเป็น Ghost Rider เป็น mech แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มี minifig Ghost Rider มาชุดนี้อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมไม่ได้จัดพวก mech เพราะว่าไม่ค่อยชอบสไตล์ mech เออแล้วก็ไม่ได้เก็บสะสมก็เลยไม่ได้จัด ส่วนใครที่เก็บสะสมแนว mech มาเนี่ย มันออกมาหลายตัวแล้วปีที่แล้วก็มี Wolverine มี Black Panther อะไรแบบนี้นะ ก็เอามาเรียงกันก็สวยดีใครชอบแนวนี้ก็เก็บสนุกเลยอ่ะเออมันมาออกมาเรื่อยๆแน่นอนนะ Lego Mech ต่อมาครับอีกหนึ่งชุดที่ไม่ได้จัดก็คือนี่เลย Hulkbuster นะครับผม Battle of Wakanda ตัวนี้เนี่ยสวยนะจริงๆแล้ว วันนั้นไปที่ Lego Store สาขาใหม่เซ็นทรัลลาดพร้าว มีครบหมดยกเว้น Hulkbuster ตัวนี้เหมือนของยังไม่เข้าหรือยังไงนี่แหละแล้วราคารู้สึกจะตกอยู่ สองพัน กว่าบาทสำหรับเซตนี้ ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะ ไม่เหมือนไอ้ Hulkbuster ที่ออกมาตอนปลายปีที่แล้วที่ตัวเบิ่มเลยนะครับ อันนั้นเป็น Mark สี่สิบสี่ แล้วเอา Mark สี่สิบสาม ใส่เข้าไปได้ แต่ตัวนี้เป็นเหมือนเวอร์ชันสอง Hulkbuster อารมณ์เป็นเหมือน Mark สี่สิบแปด หลายๆ คนชมเลยว่ามันดูสวยดูดีกว่าไอตัวใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็มี mini figure มาให้เล่น สามสี่ ตัวมีบรูซแบนเนอร์แบบโมโหด้วยนะ ทะลุออกมาจาก Hulkbuster ตัวนี้เข้าแล้วนะตอนนี้ถ้าเกิดวันนี้ปล่อยคลิปมาเนี่ยเห็นมีคนลงขายแล้ว ก็ลองจัดดูกันครับ ใครที่รออยู่สำหรับ Hulkbuster ตัวนี้นั่นก็คือ ห้า ชุดที่ไม่ได้จัดมานะครับผม ส่วน สอง ชุดนี้ที่จัดมานี่เลย เล็งเอาไว้ตั้งแต่ตอนเขาปล่อยรูปออกมาก็คือ Quinjet ลำนี้นี่เอง เหมือนฉลองครบรอบ สิบ ปีนะ Lego and Marvel ตัวนี้ก็คือ Avengers ภาคแรกปี สองพันสิบสอง นะครับนะเป็น Quinjet ที่เรียกว่าสวยที่สุดแล้วอ่ะ Quinjet มันออกมาเยอะมากตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบสอง นะ มีเนี่ยห้า หก หลายเวอร์ชันเลย เจ็ดเวอร์แปดเวอร์ชันไม่รู้กี่เวอร์ชันแล้วเนี่ย ผมจะมีตอนเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า ที่เป็นลำสีน้ำเงินลำนั้นก็สวยแล้วนะ แต่พอเห็นลำนี้เป็นสีเทาอ่ะ มันเหมือนกับในหนังมากกว่ามากที่สุดเลยแหละนะก็เลยจัดมาครับ แล้วไฮไลท์เลยก็คือ mini figure เนี่ยห้าตัวนะ เป็นเวอร์ชั่นแบบใหม่ด้วยนะครับผม เสียดายเสียดายที่มันไม่มีฮอกอายกับฮอกมาจะได้ครบทีม Avengers นะครับผม เดี๋ยวแกะต่อกันได้เห็นแน่นอน ส่วนกล่องนี้ครับผมเป็น Miles Morales versus Morbius นะครับผมนี่เลย ตอนแรกก็เอ๊ะจะเอาดีไหมเพราะว่าไม่ได้เก็บรถ แต่เสร็จปุ๊บรถมันก็สวยดีเอามาวางใน Lego City เมือง Avengers ได้ ไฮไลท์เลยก็คืออยากได้ mini figure Morbius นี่แหละเป็นตัวแรกเลยนะ ที่ Lego แท้ทำออกมาหล่อมากนะครับผมแล้วก็ได้ fig Miles Morales อีกหนึ่งตัวด้วย เพราะปีนี้จะมี Spiderman Across the Spider-Verse และผมก็ยังไม่มี fig Miles Morales เวอร์ชันนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ราคาเกือบลืมบอกกล่องนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท คุ้มนะ เพราะว่าถ้าเกิดไปรอซื้อ mini figure แยกแบบไม่เอารถอ่ะสองตัวนี้ก็จะต้องมีตกพันและตัว สี่ห้าร้อย แน่ ๆ เลยอนาคต โดยเฉพาะเจ้า Morbius นะครับ ส่วนกล่องใหญ่นี้คือแพงที่สุดในเซ็ตเจ็ดกล่องก็คือราคาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ที่ Lego Store นะแต่ก็นะตามนั้นแหละ ตอนนั้น Beneta Guardians of the Galaxy ก็ตกอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะก็แพงกว่าประมาณเกือบพันอันนี้ก็ชิ้นส่วนน้อยกว่าอะไรกว่าเล็กลงมากว่านะราคาแอบโหดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวนี้อย่างที่เรารู้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเลโก้ราคาขึ้นทั่วโลกกันนะครับผมแต่ก็เอาละนะ สู้ๆครับทุกคน <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวไปไลฟ์ต่อสดแกะให้ดูว่ามีกี่ถุงอะไรยังไงชิ้นส่งชิ้นส่วนกันแล้ววาร์ปกลับมาดูว่ามันเจ๋งขนาดไหนสำหรับ สอง กล่องนี้ สำหรับชุด เจ็ดหกสองสี่สี่ Miles Morales versus Morbius นะครับผมชิ้นส่วนมีทั้งหมด หนึ่ง สอง ถุงหลักแล้วก็มีถุงเอฟเฟกต์คู่มือหนึ่งเล่มแค่นี้เลยนะครับผมนะต่อแป๊บเดียวเสร็จแน่นอนรถคันเดียว minifig สองตัว เซตเจ็ดหกสองสี่แปด Avengers Quinjet นะครับผมมีชิ้นส่วนมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า หก เจ็ด ถุงนะครับผมนะแล้วก็คู่มือ หนึ่ง เล่มครับ มีกี่หน้าเดี๋ยวมาดูซิ หนึ่งร้อย กว่าหน้านี่เลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หน้านะครับผม แล้วก็มีสติกเกอร์ครับมาให้ สอง แผ่นแบบนี้ นี่เลยสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Avengers Quinjet หรือว่าหน่วย Shield Quinjet ถ้ารูปหน้ากล่องเนี่ยเขาจะติดเป็นสติกเกอร์ Avengers มาแบบนี้มันก็จะเด่นๆ แต่ถ้าเกิดเราติดสติกเกอร์ Shield ไปมันก็จะเทาๆหน่อยนะ แล้วก็เหมือนกับในหนัง Avengers มากกว่า เพราะเป็นยาน Quinjet ของ Shield ยังไม่ได้เป็น Avengers ตอนนั้น เดี๋ยวตอนต่อค่อยไปตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะติดอันไหนดีระหว่าง Avengers หรือว่าหน่วย Shield ทาดานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้ง สอง เซตเลยนะ เจ้ารถเซต Miles Morales versus Morbius แล้วก็ The Avengers Quinjet ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม อันนี้ต่อจาก TikTok ไปแป๊บเดียวสนุกสนุกไม่มีอะไร อันนี้ไลฟ์สดช่วงต่อไปคุยไปประมาณ สาม ชั่วโมง ใครอยากเห็นตอนผมต่อก็ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะครับ ทาง YouTube ต่อไปคุยไปอัปโหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะ สวยมากๆครับ ถูกใจมากเลย อย่างที่คิดเอาไว้ก็คือมันออกมาใหม่ มันก็ต้องสวยกว่าลำเก่าถูกไหม แล้วมันก็เจ๋งจริงๆนะ ลำใหญ่เลยนะครับ หลายๆคนชอบแบบว่าสงสัยนะ บอกหลายครั้งแล้วก็คือ นี่เลยให้เทียบให้ดู หน้ากล่องเลโก้ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเป๊ะนะ ก็คือขนาดของมันเนี่ย ต่อเสร็จแล้วเนี่ย มันจะไซส์เนี่ย เห็นไหมใกล้เคียงเป๊ะเลยแหละ ทุกชุดอะหน้ากล่องคือขนาด หนึ่งต่อหนึ่ง ตอนที่ต่อเสร็จแล้ว นี่เลยให้ดูกันชัดๆแบบนี้ มันจะมีมุมกล้องมีอะไรอย่างนี้หน่อยนิดนึงนี่แหละ มันก็จะแบบไม่ได้เป๊ะๆขนาดนั้น แต่คือใกล้เคียงแล้วแหละ ก็พอจะเดาขนาดได้ และนี่เลยครับผมสำหรับเจ้ารถดู เนี่ยก็ใช่เลยไหมล่ะ อ่า ตามหน้ากล่องเลยครับ อย่างที่บอกนะแบบนี้นะ คันนี้ว้าวตรงนี้เลย เอฟเฟกต์ข้างหลัง ตอนแรกนึกว่าเป็นดาบ เอฟเฟกต์อะไรใครมีพลังปล่อยอะไรมาขนาดนี้ เป็นท่อนะไอพ่นของรถคันนี้แหม่เบิ่มเทิมเลยนะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดกันใกล้ๆลูกลงลูกเล่นของทั้งสองชิ้นนี้นะครับ ว่ามันเล่นอะไรได้บ้างสนุกยังไงนะ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งก่อนจะไปเล่นกันก็คืออย่างที่บอกครับสติกเกอร์นี่เลยสรุปแล้วผมตัดสินใจติดสติกเกอร์แผ่นที่เป็นหน่วยชิลนั่นเองเพื่อให้มันเหมือนกับในหนังนะ ส่วนไอ้ Avengers อันนี้ก็เก็บเอาไว้เสียดายที่เลโก้ไม่ได้แบบให้ชิ้นส่วนเพิ่มมา สำรองให้มาติดสติกเกอร์ไว้ สอง ชุดแล้วเราสามารถสลับเล่นได้ เพราะว่ามันติดไปแล้วมันลอกออกมันก็พังถูกไหมแต่ชิ้นส่วนเนี่ยที่เป็น part ที่ติดสติกเกอร์ส่วนใหญ่จะเป็น plate เรียบๆนะ มีสองคูณสี่ สี่คูณสี่ มี slope มีอะไรแบบนี้สีเทาหาซื้อได้ ถ้าเกิดใครแบบว่าอยากแบบเปลี่ยนเล่นก็สั่ง part มาเพิ่มแล้วก็ติดสติกเกอร์ชุดนี้เข้าไปแล้วก็แป้งเปลี่ยนเล่นได้นะ อยากเป็น SHIELD อยากเป็น Avengers ก็สลับเล่นได้ ก็สนุกดี อีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือคู่มือเนี่ยเขาแนะนำมาก็คือให้ติดสติกเกอร์ที่เป็น Avengers เหมือนตามหน้ากล่องในคู่มือก็เป็นแบบนี้ แล้วเบอร์สติกเกอร์จะไม่ตรงกันนะ ก็จะต้องมาเทียบมาไล่ถ้าเกิดใครอยากติดสติกเกอร์ของหน่วย SHIELD นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ทั้งตัวรถตัวยานแล้วก็ mini figure ทั้งหมดจาก สอง ชุดนี้ let's go มาเริ่มดูที่เซตเล็กก่อนเลยครับ กับเจ้ารถคันนี้นะ รถของ Miles Morales นั่นเองนะครับ สีดำแดงเหมือนชุดของเขาเลยนะข้างหน้านี้เป็นการสกรีนลงมานะโลโก้ Spider Web นะครับ ไม่ได้เป็นสติกเกอร์แจ๋วเลยนะครับ ดีไซน์ข้างหน้าก็เหมือนอารมณ์เป็นเหมือนแมงมุมมาเลยนะ เท่ดีนะครับล้อก็สี่ล้อมียางมาให้เข็นเล่นได้นะแต่เลี้ยวไม่ได้นะครับ ข้างบนมีปืนมาให้สองกระบอกแบบนี้รุ่นใหม่นะ ตัวนี้ยิงแรงอยู่เลยนะครับนะแล้วอย่างที่บอกเอฟเฟกต์ข้างหลังตัวนี้ part สวยมาก เอาไปเป็นดาบอะไรเท่ๆก็ได้นะ นี่เดี๋ยวแกะให้ดูมันจะเป็น part แบบนี้นี่อ่าเท่เลยแต่ก็เกะกะใช้ได้เลยไอพ่นสปอยเลอร์โยกได้นิดหน่อยนะครับ aerodynamic นิดนึงปึ๊บนี่แค่นี้ ส่วนตัวเนี้ยไม่ได้มีตัวโยกเปิดปิดเราต้องแกะออกมานะครับ ข้างในก็มีพวงมาลัยมีหน้าปัดนิดหน่อยนะครับ เอา fig เข้าไปใส่เล่นได้นะ ก็ให้ Miles Morales นี่เลย โป๊ะเข้าไปนั่ง ขับรถหนีเจ้า morbius แบบนี้ แล้วก็ปิดฝาพอดี หลังคา โป๊ะ อยู่ข้างในรถได้ ก็สนุกสนุกครับ เดี๋ยวเอาไปเข้าไว้ในเมือง Lego City ได้เลยคันนี้ คราวนี้มาดู mini figure ครับ ตัวแรกกับ Miles Morales เลยนะสวยงามครับผมสกรีนมาหน้าหลังแบบนี้นะครับ ที่หัวด้านหลังก็มีการสกรีนใยแมงมุมมาด้วย แต่ที่แขนกับขาไม่มีนะครับ มีคนบอกว่ามันคล้ายกับนี่เลย ปุ๊บ เอส ดี ซี ซี อ่า Miles Morales พี เอส ห้า นะครับ คล้ายคล้ายแต่ไม่เหมือนคนละแบบกัน อันนั้น Limited นะ หายากด้วยแพงด้วยนะครับ มีตัวนี้มาเล่นแทนก็โอเคแล้วกับ Miles Morales และอีกหนึ่งตัวกับ Morbius นะครับผมนี่เลย Lego แท้ Morbius เวอร์ชัน comic ตัวแรกเลยนะครับ หล่อมากเลยนะ หน้าสกรีนมาเป็นแวมไพร์เลยนะครับ ชุดก็สกรีนมาสวยงาม ด้านหน้าและก็ด้านหลัง ทรงผมหัวเถิกๆหยิกๆมาแบบนี้หัวล้านแล้ว Morbius สวยงามครับนะเจ๋งเลย แล้วก็มีค้างคาวมาให้ สอง ตัวนะครับ แวมไพร์แบบนี้ ก็ทั่วไปนะเลโก้ค้างคาวแวมนี่เลย I'm Batman ไม่ใช่ มาดู mini figure ของเซตใหญ่กันครับผม เริ่มตัวแรกกับที่นาตาชารามานอฟ Black Widow นะครับผม นี่เลยสกรีนมาเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ ด้านข้างนี่ชอบที่แขนมากที่โลโก้หน่วยชิลแล้วก็ที่ข้อมือมีเหมือนเป็นตัวกำไลปล่อยไฟของ Black Widow เนี่ยสวยเลยสกรีนมาที่แขนตัวนี้นะมีสองหน้านะครับ โป๊ะนี่เลย หน้าโมโหกับหน้าธรรมดานาตาชารามานอฟ Black Widow ตัวที่สองครับกับกัปตันอเมริกา นี่เลย ข้างหน้าสกรีนมาตรงดาวจะเป็นแบบสีเงินเงาเงานิดๆด้วยนะก็หัวเข็มขัดนะครับ โลก็คล้ายๆเวอร์ชันเก่านี่แหละ ด้านหลังก็เป็นสกรีนมาแบบนี้นะ เฉพาะที่torso เฉยๆขาไม่มีการสกรีน หมวกเป็นรุ่นใหม่นะครับ นี่เลย เหมือนตอน mini series figure หมวกของกัปตันซอมบี้เออนะ แล้วก็หน้าสกรีนมาเป็นแบบนี้สองหน้าเหมือนกันครับ ก็สวยดี ตัวที่ สาม ครับกับพี่ธอร์เทพเจ้าสายฟ้าของเรานะครับผม คล้ายๆเวอร์ชันเก่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะ หน้าตรงหน้าตามีเครา นี่เลยชุดก็เป็นเวอร์ชันจาก Avengers ภาคแรกผ้าคลุมสีแดงมาด้านหลังมีการสกรีนมาแบบนี้ มีสองหน้าเหมือนกันครับ หน้าหนึ่งเป็นนี่เลยปล่อยพลังตาสายฟ้านะ แบบ Thor แล้วก็มีสายฟ้า อันนี้มาให้หนึ่งอันกับค้อนเมลเนีย ค้อนเมลเนียเนี่ยเหมือนเพิ่มรายละเอียดเข้ามา มีการปั๊มขอบให้ดูมีมิติมากขึ้น แต่ไม่มีการสกรีนแบบตัวหนังสืออะไรลงมานะมีแต่โลโก้เลโก้ลิขสิทธิ์ Marvel นะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบเรียบๆ ไม่ได้มีแบบตรงเนี่ยมิติแบบนี้ก็ถือว่าเมลเนี่ยรุ่นใหม่ เจ๋งเลย ต่อมาครับกับ Ironman นะครับ เป็น Mark ที่ เจ็ด นั่นเองนะครับผม Avengers ภาคแรกนะ สกรีนมีการสกรีนที่ขานะที่torso หน้าหลังแขนไม่มีการสกรีนนะครับ แล้วก็มีpart effect พวกนี้มาให้เล่นนะ แล้วก็มีตัวนี้เขาให้เอามาติดกับ Quinjet แล้วว่ามันบินได้อะไรประมาณนี้ แต่ไฮไลท์ก็คือที่หมวกรุ่นใหม่อีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย เปิดแบบเต็มหน้านะไม่มีคางนะครับ เปิดคาง แต่ชอบด้านหลังในรายละเอียดของหมวกเนี่ย ชัดเจนดีนะ โมนี้สวยดี โป๊ะ นี่เลย แล้วก็มี หน้าสองหน้าครับโทนี่สตาร์กกับหน้าที่มีระบบนี่เลย Friday แล้วก็มีผมครับนี่เลยโทนี่สตาร์กมาให้แบบนี้ด้วยแน่นอนเลย อืม I am Iron Man และตัวสุดท้ายครับกับโลกีนั่นเองนะครับผมเป็นตัวโปรดในเซตนี้เลยโลกีสวยมากตัวนี้ สกรีน torso แล้วก็ขาด้านหน้ามาชุดลายเส้นสวยงามครับ ด้านข้างที่แขนไม่มีการสกรีนนะ ด้านหลังมีแค่ torso อย่างเดียวขาไม่ได้สกรีนมานะครับ ผ้าคลุมสีเขียว มี scepter ของโลกีมาให้หนึ่งอัน แล้วก็หมวกสวยงามมาก เป็นไวนิลนิ่มๆนะครับ นี่เลยสวยดี แล้วโลกีก็สกรีนมาสองหน้านี่เลยมีหน้าแบบหัวเราะยิ้มยิ้ม กับอีกหน้าหนึ่งครับไฮไลท์เลย ก็คือโดนปิดปากโดนจับเรียบร้อยฟับนี่เลยครับ โดนจับแล้วกลับไปแอสการ์ดได้แล้ว Let's go Loki และนี่เลยครับกับยาน Quinjet สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ลำใหญ่เลยนี่เลย เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับลำเก่าด้วยกับเบเนต้าด้วยนะครับผมว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน ตอนนี้มาดูรายละเอียดของยานลำนี้กันก่อนนะที่เจ๋งเลยก็คือเขามีขาตั้งนะครับ มาให้อันนี้เหมือนเบเนต้าเลย ยกเข้ายกออกเสียบลงสบายๆ ง่ายๆเลยนะครับ คราวนี้มาดูที่ตัวยานกันครับผมจุดขยับมีนี่เลยข้างหน้านี้โยกได้นิดนึง Aerodynamic ด้านข้างตรงปีกนี้ก็โยกได้สองฝั่งเลยนะครับ ส่วนตัวปีกใหญ่เนี่ยโยกไม่ได้มีแค่ตรงข้างๆนี้แหละ ที่สามารถยกขึ้นยกลงได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วแข็งแรงนะ ตรงนี้สลง slope สวยงามนะครับ นี่เลยแล้วก็สติกเกอร์มันก็จะมีตามจุดต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเป็น Avengers ก็จะเป็นตัว A โลโก้ Avengers นะ part พวกนี้อย่างที่บอกว่าสั่งมาเปลี่ยนสติกเกอร์ติดได้เนี่ยตามจุดหลายจุดอยู่เหมือนกัน นะโอ้จะมีชิ้นนี้แอดลำบาก แต่ก็มีขายอยู่นะไอปีกตัวนี้นะก็โอเคสวยงามเลยนะครับ ชอบที่cockpit นี่เลยซ้ายขวาเป็นกระจกแบบนี้ นะสวยดี ตัวนี้เราก็สามารถโยกเปิดขึ้นได้ นี่เลยครับเป็น hinge อ่า seat มีสอง seat นะครับ นี่เลย ก็ให้ Black Widow ปกติจะอยู่กับ Hawkeye อันนี้ก็เอาใครไปขับแทนดี <laughs> ก็นั่งขับอยู่ข้างในได้เลยนะ ถ้าเกิด Quinjet ในหนังมันจะต้องนั่งคู่กันซ้ายขวา แต่อันนี้มันเป็นแบบหน้าหลัง ถ้าซ้ายขวาหัวมันจะใหญ่กว่านี้ยานมันก็จะใหญ่กว่านี้นะก็ไม่เป็นไรตามสเกลไป สวยงาม ข้างหลังตรงนี้ครับ เปิดขึ้นได้เลยนี่ มีที่นั่งหกที่ ให้ fig มาแค่ห้าตัวเองให้เก้าอี้มาซะเยอะแยะเลยนะก็เล่นได้สนุกสนุกนะจับโลกี ขึ้นยาน แบบนี้แล้วก็มีไอพ่นอันนี้นะตามสไตล์ Quinjet ก็ โยกได้นิดหน่อยนะครับ มาดูด้านหลังกัน มีประตูหลังนี่เลยทางเข้ายาน ฟึบ เปิดแล้วอืมก็เข้าออกได้นะมี accessory อุปกรณ์อุปกรณ์นิดหน่อยนะครับ ปิดแบบนี้ไอพ่นด้านหลังคราวนี้มาดูด้านใต้กันครับนี่เลยของยาน ปึ๊บก็จะมีตรงนี้เป็นเหมือนไอพ่น ง่ายๆไม่มีอะไรก็ปรับโยกเล่นได้นิดนึงแค่นั้นเองนะไฮไลท์ที่พิเศษเลยก็คือจะมีตรงนี้นี่เลยเห็นหรือเปล่า มีปืนของ Quinjet ซ่อนอยู่แล้วก็มีล้อหน้านะครับเอาไว้ landing ส่วนล้อด้านข้างจะซ่อนอยู่ตรงนี้แอบงงๆอยู่ล้อพับขึ้นมาข้างของยานนี่เลยเดี๋ยวให้ดูชัดๆเราก็กางมันออกมาได้แล้วครับทั้งสองข้างเดี๋ยวจะกาง landing โชว์ให้ดูหน่อยนี่เลยครับล้อเราก็แค่ดึงออกมาแค่นี้เอง นะพับลงมาข้างล่างตรงนี้มันฟรีอยู่อ่ะมีข้างละสามล้อ อีกข้างหนึ่งก็ดึงออกมาอย่างนี้เหมือนกัน ตึ๊บนี่เลยพร้อมจะ land แล้ว ล้อหน้าก็นี่เลยครับนี่ ฟึบ นี่เลย คราวนี้ ฟุบ landing เฮ้ เป็นไงล่ะ เจ๋งมากอย่างที่บอกว่าเป็นยานลำแรกที่มีล้อแบบนี้ให้ นะ แจ๋วเลย take off landing ได้ ตั้งแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องตั้งกับขาตั้งก็สวยเลยนะครับ แล้วก็บินฟุบขึ้นไปเราก็ต้องหมุนเก็บ ธรรมดาไม่มีอะไรง่ายๆ ตึ๊ด <coughs> พับเข้าไปอ่า อย่างนี้ตึ๊ดเก็บเรียบร้อยอันนี้เราก็พับเก็บจุ่มเรียบร้อยแล้วก็นี่เลยครับ วูฟ ตึ๊ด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 เฮ้ Black Widow ขึ้นไปยิง อ่าเอาละเดี๋ยวเอาขึ้นไปที่ Avenger City ลองเปรียบเทียบกับยานลำอื่นให้ดูกันต่อครับ ขึ้นมาอยู่ Avenger City แล้วนี่เลยเอารถเข้าเมืองแล้วหนึ่งคันบายขับไป Daily Bugle เลย Miles Morales คราวนี้เดี๋ยวมาดูเอายานมาเทียบให้ดูกันครับ นี่เลย Quinjet มันจะเข้ากับเมืองนี้มากโอ้บิน แล้วก็เจอตึก Avenger Stark Tower อ่ะไหนมาเทียบก่อน นี่เลย Quinjet สองพันสิบเก้า นะครับ มีอยู่ลำเดียว นี่ Quinjet สองพันยี่สิบสาม เทียบกัน นะ ลำใหม่ใหญ่กว่านิดนึงไม่ได้เยอะมากครับ นี่ นะ แล้วก็ไปดูเจ้าเบเนต้าครับ นะ Quinjet กับเบเนต้าหมุนยังไงดีเนี่ย เสียวร่วงจริงๆเลยเนี่ย ถือมือเดียวได้กับมือกล้อง ก็นี่ มันคนละทรงกันนะนะเบเนต้าใหญ่กว่า นะครับ ไม่เยอะมากไม่เยอะมากไม่เยอะมากนะใกล้เคียงตามราคาเบเนต้าแพงกว่า นะลำต่อไปเดี๋ยวจะมีโบวี่มาอีกหนึ่งลำ มีลำไหนให้เทียบอีก เดี๋ยวดูซิอืมนี่ซันเบิร์ดลำใหม่ชูริสู้ไม่ได้ซันเบิร์ดเล็กกว่า อืม Quinjet ใหญ่กว่านะจ๊ะ ลำอื่นก็ไม่มีและใหญ่ๆ นอกจากไปเทียบกับ Helicarrier อ๋อ ใช่ไง Quinjet มันต้องลงไปจอดใน Helicarrier เนี่ยลงจอด ได้ไหม <laughs> พังพอดี Helicarrier อืมนะเท่เลย อยู่กันอย่างนี้วางคู่กันหล่อเลยนะ Quinjet กับ Helicarrier ลำนี้ใช่ใช่ใช่เกือบลืม แจ๋วๆเลยแหละอ่าสวยงาม เดี๋ยวลองจัดฉากเอา mini figure ฟูบเข้าตึก Quinjet scene สุดท้าย Battle of New York ว้าโอเค Stark let's go นี่ครับผม ไปหยิบฮอกอายกับฮอกมาแล้วก็พวกชิโทรินี่เลยนะ Wormhole ครับ Battle of New York อุ๊บนี่ลงมากับเจ้าหนอนยักษ์ นี่โลกีเตรียมกระโดดหนีนะจำได้ไหมฉากนี้ แบบนี้ซีนนี้ โอ้โห รูปนี้ความจริง ต้องเอาเป็นแบบปก thumbnail นะ มันจะสวยมากเลยนะ แต่แอบยังไม่ค่อยถนัดอยู่ เออ เจ๋งอยู่เนี่ย โอ้โห ซีนนี้สวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลางปืนต้องให้ Quinjet ยิงโลกีแล้วก็โลกีกระโดดลง <laughs> ฮ่าโคตรหล่ออ๋อโลกี surrender <laughs> โอ้ย ถือมือเดียวมือหนึ่งถือกล้องอยู่ไม่ค่อยถนัดเสียวร่วงเสียวร่วง โหแต่สวยมากตอนนี้พอได้ Quinjet ลำนี้มาแล้วอย่างที่บอกมันคือใช่เลยครับแบบนี้นะ แจ๋วเลย อ่ะ ก็ รีวิวให้ดูกันเรียบร้อยแล้วกับลำแรกครับผมก็ติดตามกันต่อไปปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสาม ว่าจะโดนอีกกี่ชุดอีกกี่เซตนะครับที่ ten cave นะครับ แล้วเจอกันครับทุกคน